นะรับสายพี่วานิชนะครับ
รับสายพี่วานิชก่อน สวัสดีค่ะพี่วานิชบิ๊กแจ๊สบิ๊กนุรายการสดจ้า
แจ๊ดเอากะไอ้พองแจ๊ดช่วยได้สองซองแทบสองแท่ง
ซอง ซองแทบซองค่ะผี
แทบซองไหม เอาสองซองครับ
จ้าอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ
อย่างมีอยู่
อย่างมีนะคะโอเคเดี๋ยวบิ๊กแจ๊สส่งให้แล้วฝนตกมาแถวนั้น
นี่ยับเลงอากาศมัวไม่ตกเลย
เออนะ
อากาศเหมือนทั่วมาเลย
อ่ะ อากาศมันสวิงเราเวียนหัวมาละ
บิ๊กแจ๊ส2 2เนาะ
2.2คืออายุกรุงเทพนี่เวียนหัวก็ไอแผ่นดิน <laughs> ไม่พอเวียนหัวก็อากาศนะ
ไม่แค่นี้กามังคุดมันออดอไม่เต็มมันยังต้องใช้กาสามที่เลยครับกว่าแดงเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมค่ะผีชีดไปเลยไม่มีปัญหา
ตีดอเลยก็ไม่ฟื้นใช่ไหม
นะ ไม่พื้อค่ะถ้าว่าติดลูกแล้วผีก็ดูนะถ้าว่าลูกอย่างน้อยว่าดอกกันผีก็ชีดซ้ำซี่ไปก่อน
น้อยน้อยอย่างติดอน้อย
ชีดซ้ำซี่พร้อมอะมิโนบำรุงดอกนะแต่ถ้าติดลูกแล้วผีก็ดูเปอร์เซ็นต์นะถ้าติดลูกเปอร์เซ็นต์ประมาณนะ50-60%แล้วก็เน้นสุดซองกับสุดซ้ำนะ
อ่า อ่า
โอเคนะคะเดี๋ยวส่งให้นะ
ครับครับ
จ้าขอบคุณนะคะ จ้าสวัสดีค่ะ